ป๊อปปี้ บุญญิสา มหาสารคามพร้อมสู้ศึกเวทีใหญ่มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ป๊อปปี้ บุญญิสานางงามมหาสารคามเปิดใจสื่อมวลชนเตรียมพร้อมเวทีใหญ่จักรวาลนางงามระดับประเทศ เป็นเวทีนางงามที่สำคัญระดับประเทศเวทีหนึ่งที่เหล่านางงามทั่วสารทิศต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเวทีแห่งนี้ และหนึ่งในสาวงามที่ได้รับเลือกนะนอก็คือป๊อปปี้ บุญญิสาจันทราราชัยมหสารคามที่ขอเป็นตัวแทนจากจังหวัดมหาสารคาม ที่จะไปชิงชัยมงกุฎนางงามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มีการจัดงานพบปะอย่างใกล้ชิดกับสื่อมวลชน และเปิดใจถึงการเป็นตัวแทน ของจังหวัดมหาสารคามณโรงแรมสินธรเคมปินสกี้ กรุงเทพ โดยมีพัฒนธนนท์ปิ่นโรจน์กิจรับหน้าที่พิธีกรภายในงานเริ่มด้วยแม่แดงฟลอริดา สุพรรณีโคตรศรีวงศ์ผู้บริหารร้านอาหารคอนทิคี รอแอนบาร์ร้านอาหารที่โด่งดังในเมืองฟลอริดา สหรัฐอเมริกาในฐานะ City Director จังหวัดมหาสารคามผู้เป็นโต้โผใหญ่ในการสนับสนุนวงการนางงามส่งมารวมเปิดใจในครั้งนี้ด้วยโดยมีคุณกิฟต์นิรินดรดาชินพานิชสกุล Co-CD มหาสารคาม Co-City Director เจ้าของแบรนด์และ jewelry designer ของแบรนด์อัครไฟจูเอรี่อัครไฟจินเวอรี่ เจ้าของโรงแรมไดไมซิตี้และเครือธุรกิจไดมอนด์ซิตี้กรุ๊ปพร้อมด้วยบุกโกะธนชพันธ์บูรณาชีวาวิไลผู้จัดการกองนางงามมหาสารคามร่วมพูดคุยเปิดใจ ถึงการจับมือร่วมกันสนับสนุนมหสารคามในครั้งนี้ โดยคุณกิฟต์นิรินดรดาเผยว่าเราประชุมและพูดคุยกันหนักมากเพราะเราอยากให้ทีมมหาสารคามของเราไปถึงระดับโลก ให้ได้ซึ่งเราก็ดีใจมากที่ได้น้องป๊อปปี้มาเป็นตัวแทนของทีมมหาสารคามของเราค่ะในส่วนของเครื่องเพชรเราจัดเต็มแน่นอนต้องเสริมให้น้องป๊อปปี้ดูดีที่สุดเลยค่ะ ทางด้านบุกโกะเปิดใจว่า เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ได้รับความไว้ใจจากแม่แดงและคุณกิฟให้มารับหน้าที่นี้บุกโกะเห็นป๊อปปี้ตั้งแต่แรกได้คุยกับผู้ใหญ่แล้วมาติดต่อป๊อปปี้เชิญมาพูดคุยด้วยแม่แดงก็บินมาจากฟลอริดาเพื่อมาพูดคุยกันโชคดีมากที่ทุกคนพร้อมจะสนับสนุนและต่อสู้ไปด้วยกันบุกโกะพร้อมเต็มที่และจะทุ่มเทให้กับการประกวดในครั้งนี้ จะบอกน้องๆตลอดว่าเราต้อง อย่าหยุดพัฒนาตัวเองรู้สึกภูมิใจ ที่ได้มาเป็นทีมมหาสารคามความฝันของเราคืออยากเป็นนางงาม แต่ตอนนี้เรามีความฝันใหม่คือการผลักดันน้องๆนางงาม ให้ไปถึงฝันส่วนเรื่องชุดเราเตรียมไว้แล้ว อยากให้รอชมกันเลยค่ะรับรองเราทำเต็มที่ค่ะ หลังจากนั้นเปิดตัวมหสารคามป๊อปปี้ บุญญิสาจันทราราชัยนางงามตัวแทน จากจังหวัดมหาสารคามร่วมขึ้นเวทีพูดคุยเปิดใจถึงการเตรียมตัวความพร้อม ที่จะเข้าร่วมกิจกรรม Miss Universe Thailand 2024 ในครั้งนี้ว่า เป็นความโชคดีของป๊อปปี้คือได้แม่แดงพี่กิฟพี่บุโกะมาช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมในทุกๆด้าน ให้กับป๊อปปี้ทำให้ป๊อปปี้รู้สึกมั่นใจ ในการประกวดครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้น จะทำให้เต็มที่ค่ะ นอกจากนี้น้องป๊อปปี้ยังมีแคมเปญ HUG เจ้าของ แคมเปญที่จะช่วยให้คนเข้าใจในตัวเองรู้คุณค่า และช่วยปัญหาด้านสุขภาพจิตในปัจจุบัน HUG คือรัก และเจ้าของก็คือตัวเองแปลว่าอยากให้รักตัวเองแคมเปญนี้ป๊อปปี้คิดขึ้นมาเองแล้วสนใจอยากทำเพราะเราเองมีประสบการณ์กับตัวเองมาก่อนพอเรารักตัวเองเราสามารถก้าวผ่านตรงนั้นมาได้เลยคิดว่าการหันมารักตัวเองนี้สำคัญและอยากจะให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นเลยอยากเชิญชวนให้ทุกคนหันมารักตัวเองดูแลจิตใจตัวเองค่ะจากนั้นพิธีกรได้เชิญคุณอินดี้สพลเชษแสนโกสิกและคุณแองจี้เสริมศิรีแสนโกสิกตัวแทนคุณปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกหรือแม่ปุ้ยแห่งรับมอบดอกไม้จากคุณกิฟต์นิรินดรดาชินพานิสกุลเพื่อเป็นการขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเวทีวงการขาอ่อนมาโดยตลอดพร้อมกับเชิญสองนางสาวไทยที่มาร่วมงานคุณชนิการสุพิทยาพรนางสาวไทย 2566 และคุณพนิดาเขื่อนจินดานางสาวไทย 2567 ร่วมกันถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกก่อนที่คุณกิฟต์จะมอบโชคลัคกี้ดรอจำนวน 5 รางวัลให้กับผู้ร่วมงานเพื่อเป็นการขอบคุณในครั้งนี้ด้วย